เพลงแล้วนะคะ อ้าวเปิดต่อไปนะคะเปิดต่อไปเปิดต่อไป เปิดต่อไป เราก็จะเห็นเพลงโรงเรียนของเรา เพลงโรงเรียนของเราเห็นอาลาดินเปิดลูกเห็นไหมคะ อ้าวนี่ไงลูกอ้าวร้องพร้อมกันนะคะเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคนเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียน เด็กๆก็ไม่ซุกซนโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครู โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมา
ทำเหมือนเดิม2 4ดอกโอแล้วก็4ดอกค่ะ ไหนดูสิจ๊ะ แล้วคุณไปทางไหนทางนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าพี่เบิ่มอยู่นี่ได้เป็นหนักแต่ผมก็พี่เบิ่มอยู่ทางนี้นะ
ป้า ป้า Erste ist Konsonante,
Konsonant, erste Konsonant.
zweite ist Vokale und dritte ist Ton ziehen, ja, Zeichen.
เท้าข้างหลังฟูด hinten öffnen อันนี้แค่4 คำนะลูก แล้วท่าไหน เร่งเท้า โอ้ย เอาทำท่าดีๆยิ้ม เขาจะลง YouTube นะคะ
เธอดึงดูใจของฉันให้มันอยากมองเต็มตาแค่เธอเปลี่ยนลุคหัวใจก็ลุกให้เธอตลอดเวลา ใจฉันร้อนทุกทีที่เธอมองมาใครมีน้ำใครมีน้ำมาขอมาดับร้อนที่ใจยิ่งเจอกับเธอที่ไรยิ่งชอบยิ่งถูกใจจังอยากบอกว่า like ว่า like ว่า like ข้างคู่เธอเลยร้อยครั้ง เธอดูดีคำพูดก็ดูน่าฟังมันทำให้ชอบมากขึ้นมากขึ้นถึงขั้นสุดท้ายแล้วเธอ Look like love พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยากบอกว่า love เลย love มัน love เลย look แล้วก็ like ก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ให้รู้ไป love love you baby เธอเปลี่ยนชีวิตของฉันให้มันดูมีสีสันเวลาหัวเราะเวลาเธอยิ้มเห็นแล้วเป็นต้องเพ้อฝัน อยู่คนเดียวฉันคงอยู่ไปวันๆแต่ถ้ามีเธอถ้าเรามีกันมันคงไม่ธรรมดา Look like love พอเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look like love ยิ่งมองไปนานๆยิ่งชอบยิ่งชอบยิ่งชอบ Look like love พอชอบไปนานๆยิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก Look like love ขยับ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 อยากบอกว่า love เลย love มัน love เลย look แล้วก็ like ก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ให้รู้ไป love love you baby อยากบอกว่า love เลย love มัน love เลย look แล้วก็ like ก็เลยต้อง love ไง love ไงเริ่มต้นที่มองเป็นชอบแล้วรักเธอมากมายมันเลยจำเป็นต้องบอกคำนี้ให้รู้ไป love love you baby Look like love เพราะเธอนั้นก็มาเป็นอันต้องมองต้องมอง Look